สวัสดีจ้า วันนี้ นานาตื่นแต่เช้านะคะ เพราะว่าแดดดี ก็เลยขี่จักรยานคู่ใจคันนี้ เห็นไหมคะ จักรยานคู่ใจ ไปไหนก็เอาเขาไปด้วยนะคะ ถึงจะเก่าแต่เขาก็ขี่ดีมาก นานาพามาเดินดูป่ามาดูลูกแบร์ค่ะ ดอกแบร์กำลังจะออกแล้วเขาก็กำลังจะเริ่มเป็นตุ่มๆอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นานาชอบเวลาอยู่ว่างๆจะเข้ามาในป่าเงี้ย แต่ไม่ไปไกลบ้านนัก เพราะว่าขี่จักรยานมาคนเดียว ลูกแบร์ก็ออกแล้ว เนี่ยนี่ไง ออกแล้วลูกแบร์สีเนี่ยลูกน้อยๆ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จะหงายให้ดู นี่เขียวๆนี่นะคะ เนี่ยเขียวๆ โอ้ยมียุงมาตอมหู ค่ะ ยุงได้กลิ่นเราเขาก็จะมาทักทายเรา นานาจะมาดูเห็ดด้วย เห็ดสีเหลือง เห็ดแคนตาแลน แล้วเขาก็บอกว่า เห็ดอะไรนะคายาวาน จะขึ้นก่อน ตรงนี้เห็ดจะเยอะ ถ้ามาไม่ตรงนานาไม่เคยจำได้สักที ว่าตอนไหน ถ้าเกิดอยากมาก็มาดู ถ้ามีก็เก็บ ถ้าไม่มีก็ไม่เก็บ นี่ เดินดูต้นแบ ก็ทำก็เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ แต่ทีนี้ยังไม่ค่อยเห็นน่ะ เพราะว่านี่ไง เพราะว่าเขายังไม่ดำ เขายังเขียวกับใบไม้อยู่นะ มาถ่ายให้ดู ถ้าเกิดแดดร้อน เห็ดเขาจะขึ้นมา เห็ดเหลืองจะขึ้นมาก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เขาบอกว่าเห็ดคายวานเห็ดผึ้งอะไรอ่ะ <laughs> นาไม่ค่อยเจอกับเขาหรอก เพื่อนๆเจอกัน เห็ดผึ้งเขาบอกกินอร่อย เพราะว่านานาไม่ค่อยรู้จักเห็ดเท่าไหร่นะคะ มาถ่ายให้ดู ยุงมาบินอยู่ที่หู ยุงจะเยอะค่ะ ถ้าเข้ามาในนี้ยิ่งเข้าไปลึกยุงยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสเปรย์ฉีดยุง นะคะ ไม่ให้เขามาตอมเราไม่ให้เขามากวนเราอะค่ะ นะคะ ก็วันนี้ก็พามาดู เล็กๆน้อยๆที่นานาชอบว่าที่ประเทศสวีเดนนี่ดี มีป่าให้เราเดิน เดินเล่นเดินเก็บ ผลไม้เก็บเห็ด เราก็ได้ตังค์ นะคะ วันหยุดนานาไม่รู้จะทำอะไรนานาก็มานี่แหละค่ะ ถ้ามีเพื่อนมาก็สนุกสนาน ได้พูดคุยกัน ถ้าไม่มีเพื่อนมาก็มาคนเดียว แล้วก็มาเดินดูอย่างนี้ค่ะ จักรยานนานาก็เอาแค้วเข็นมาด้วยเลย เพราะว่าขี้เกียจเดินกลับไปเอาเขาอีก โอเคนะคะ เล็กๆน้อยๆ จากนานาเนี่ยแหละค่ะ ชีวิตของนานาที่อยู่ประเทศสวีเดนทำอะไรบ้าง แต่ละวันไปไหนมาบ้างนะคะ กินยังไงอยู่ยังไง ก็ถ่ายให้เพื่อนๆ พี่น้องที่ไม่ได้ติดต่อกับนานา หรือว่าไม่เคยเห็นกันเลย แล้วก็อยากรู้ว่าชีวิตนานาเป็นยังไง สุขสบายดีไหม บางทีการสื่อสาร ทางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกสบาย นานาก็อยากจะเก็บ คลิปพวกนี้ไว้ให้เขาดู เผื่อเขามาเปิดเจอนะคะ ก็ต้องขอบคุณช่อง YouTube มากเลยที่ให้นานาทำแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ ดูกันไปแล้วก็ ดูกันไปเรื่อยๆ พวกญาติๆพี่น้องหรือใครๆ หรือคนที่ไม่รู้จักที่อยากรู้ว่าชีวิตต่างประเทศอยู่กันยังไงไม่เคยมา อยากเห็นนะคะ เมื่อก่อนนานาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าต่างประเทศคิดว่าสุขสบายนะคะเป็นมาดาม พอมาอยู่แล้วมันไม่ใช่หรอกค่ะ มาดามที่เมืองไทย อยู่ต่างประเทศก็เหมือนอีแจ๋วค่ะ <laughs> นะคะ โอเค มาดามในสายตาของคนที่ไม่เคย ของคนที่ไม่เคยมาต่างประเทศเขาจะเรียกเรามาดาม ถ้าเรากลับจากต่างประเทศไปเมืองไทย แต่เรามาอยู่ที่นี่แล้วเราเห็นแล้วโอ้ชีวิตของพี่น้อง ชาวไทยทุกคนที่มาอยู่ต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนนะคะ ต่างชาติฝรั่งเขาก็ทำงานหนักทุกคนค่ะ เหมือนกันค่ะ โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เล็กๆน้อยๆ มาเดินดู เรียกว่าสวนกันแล้วกันนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ